ไซมอน เอลิสเซเชค่ะกลายเป็นที่รู้จักของแฟนบอลชาวไทยอย่างรวดเร็ว หลังพาติมอร์เลสเตโดนพลพรรคช้างศึกไล่ถล่มขาดลอย 10 ประตูต่อ 0 ในศึกฟุตบอล MitsubishiElectricCup 2024 กลุ่ม A ที่สนามหางไดสเตเดียมกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้โค้ชชาวชิลีวัย 47 ปีทำผลงานยอดเยี่ยมหลังพาติมอร์เลสเตค่ะเอาชนะบรูไนด้วยสกอร์รวม 2 นัด 1-0 พร้อมกับคว้าตั๋วเข้ามาเล่นในศึก AFF Cup ครั้งนี้ได้สำเร็จ และยังพาทีมเอาชนะมองโกเลียด้วยสกอร์รวม 2 นัด 4-3 ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก พร้อมกับผ่านเข้าสู่รอบ 3 ได้อย่างน่าประทับใจค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เอลิสเซเชยังมีประสบการณ์ในเส้นทางเทรนเนอร์มากมาย อาทิ คุมทีมเปอร์ซิต้าตันเกรัง และ PSBA บันโดอาเจเบซาในลีกอินโดนีเซียมาแล้วค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN